ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ตุ๊กจะมาทำเครื่องดื่มมะพร้าวนมสดปั่นค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ใช้มะพร้าว1ลูกค่ะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ ตุ๊กใช้นมสดพร่องมันเนยนะคะ low fat ค่ะ เมนูมะพร้าวปั่นนมสดพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตุ๊กดื่มแล้วนะคะ มะพร้าวนมสดปั่นค่ะ หวานกำลังพอดี มันกลมกล่อม ได้เคี้ยวเนื้อมะพร้าวที่ปั่นเป็นเกล็ดๆเนี่ยค่ะ อร่อยเลยนะคะ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ ได้ดื่มแล้วสดชื่นเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดื่มกันดูนะคะ ขอขอบคุณมะพร้าวน้ำหอมจากสวนพี่แอ๋วนะคะสวนมะพร้าว VB 500 ไร่นครนายก เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจสั่งมะพร้าวได้ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ